สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันแล้วกับช่องลุงปิยะนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าที่โดมครับพี่น้อง อืม ต่อการใช้ เสียนนท์นอนหนีนะครับ พักอยู่นี่ งาน ของสาวน้อยเพชรเพลงเลื่อน อ่ะครับก็เลยได้คำว่าอยู่โดม รถบัส รถ วงมาแล้วนะครับ ส่วนทีมงานชัยภูมิเฮาน่าสิเข้าบ้านครับประมาณ บรรยากาศตอนเช้าที่โดมนะครับ วันนี้ก็เป็นมื้อปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็จะมีทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาด้วยบางส่วนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็ โตเกียวมิวสิกพยาบาลฟินแลนด์ แล้วก็สิมีรถคันนี้ครับ รถแห่คันนี้ เริ่มทำการแสดงบ่ายสาม มาครับ ใน ขายอ้อ เริ่มทำการแสดงบ่ายสามนี้ อยู่โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือนะครับ มาครับพี่น้อง รถแห่เริ่มต้นบ่ายสาม มาน้ำกันนะครับ อันนี้จะเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาพักที่โดม พักผ่อนที่โดม เราจะมีงานอีกที่หนึ่งวันที่เจ็ดครับ ส่วนรถทีมงานเขาก็จอดอยู่บุญนะครับ คืนนี้ฝนตก แต่ว่าสิได้ลองมิกใหม่ลอง เพลงเสียงลองหยังไว้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังครับไฟก็บ่ได้เฮ็ดหยังดับไปเลย เพราะว่าเผื่อช็อตเผื่อหยัง ไป เสร็จจากนี้สี่โมงตอนนี้เวลาสี่โมงครับเสร็จแล้วนี่ผมก็สิได้ไปเบิ่งของเช็คของ ไปเป่า น้ำ เพราะว่าน้ำเข้าเครื่อง เอ่อเข้าอุปกรณ์นะครับ ต้องเป่า นี่เป็นรถบัสสาวน้อยครับ น่าจะมีสี่คันนะครับมีคันนี้หนึ่งสอง สามคันพุ่นนะครับ คันที่สี่จอดอยู่ไสบุนี่ครับ แต่ว่ารถวงจอดอยู่พุ่นสามคัน สามคัน ไปแท้ ไปแท้ บรรยากาศอยู่โดมนะครับวันนี้ก็ฟ้า ประมาณนี้ครับบรรยากาศ เนื่องจากงานอยู่กรุงเทพครับยกเลิกนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เลยได้มาพักอยู่ที่โดมนะครับ เอ้ยไม่ได้ยกเลิกครับน่าจะเลื่อน เลื่อนไปเป็นหมดแล้วครับปลายเดือนปลายเดือนหน้า เพราะว่าเนื่องจากฝนฟ้าอากาศนะครับธรรมดา บ้านเราเป็นซี่นะครับ มื้อนี้นะครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เริ่มบ่ายสามนะครับจะเป็นรถแห่คันนี้ นะครับไป บ่ายสาม แล้วก็ช่วงแลงก็จะเป็น สาวน้อยลำเพลินโชว์ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าโตเกียวมิวสิกครับผม ตอนแจ้งตอนเจ็ดโมงปัด มาครับปิดฤดูกาลปีแรกเนี่ยครับ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยโอ้ มาได้ใช้ไอเทศ หาได้ชิต้มเนี่ย โอ้ยทีมงานเขาครับ <laughs>
คุยกับเธอ
เฮ็ดหยังก็พอสตาร์ทรถเฮ็ดหยังก็พอ สตาร์ทรถเฮ็ดหยัง
เอ้ยจอดนอนสนาม
เอาเพื่อเอาไปพุ่น
ไม่นี่มันเสียงเจ้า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 โหดวุ่นวาย
อืม
วันที่หกที่เจ็ดบ่ค่อยไป
เอาเพิ่นบ่เอารถคันนี้ไปบ่
ก็เลยมื้อก็ได้เอารถออกอยู่แล้ว
เพิ่นเอาอันนี้ไปบ่ล่ะคันนี้ไปบ่ล่ะ
ขอของงานไปซ่อม
ไอ้บอลนี่
เอาขนาดไปซ่อมกันเลย เอาไปซ่อมก่อน เดี๋ยวมาที่ใส่ขนาดต่อเพื่อตัว
อืม จักแล้ว
เอาไปทางไหน
น้ำมันใส่ท้ายรถน่ะ <laughs> พอกับเลยกับ รถแห่ลำแพนเต้ยเสดิร์ดนะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายสามจนฮอดหกโมงแลง นะครับแล้วก็จะเป็นทางสาวน้อยลำเพลินโชว์ เช็คระบบนะครับวันนี้ก็มีพี่ๆอีกวงหนึ่งมา ครับอาจารย์มอสนะครับหรือ พี่ ออฟพบหรือว่าคุณพ่อผมนี่นะครับไอ้พบนะ มาให้กำลังใจครับ หรือว่ามาร่วมด้วยช่วยกัน ฤดูกาลกันสิคิดให้ออกมาดีที่สุดครับหมอลำปีแรกนะครับพี่น้อง เราก็จะได้พอกันอีกเที่ย ฤดูกาลหน้า สามเดือนหมดแล้วครับก็จะได้พอกันไหม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับฝากพี่น้องครับเข้ากลุ่มปิด ครับมื้อนี้ครับปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ บัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับทักไปเลยเลยที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ ปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คุ้มแน่นอนครับมื้อนี้ ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับแต่พอกันอีกเที่ยหน้างานครับผม